แค่ว่าช่วงนี้พวกนายนะฮอตเหรอฮอตเหรออยู่แถวแถวแล้วอยากขึ้นไปเป็นท็อปเหรอฮอปส์เหรอ Everybody try to be that hustler ฮอตเหรอไม่รู้จักเกตเต้าที่อยู่ในปลอกเหรอคุยอะไรกันหนะไอ้ศาสตร์ไม่มีคลาสมึงไม่มีสักพวกเด็กวัดชอบเดินมาดักทำเด็กคิดพับเดินไม่ถนัดอวยมึงอวยกันเกินไปหนักอวดรวยอวดแต่ทันน้ำบัดดูรวมๆแล้วนายแม่งใช่เหมือนเศรษฐีใหม่ที่ไร้ระดับ์ทักว่าเสี่ยวมึงไม่ต้องวีนเกีียวมันลื่นมึงไม่ต้องปีนช่วยอะไรผมอยากได้ใหม่ช่วยรีบๆไปให้ ่อนกกูไมต้งรีดูแค่เพื่อนกูไม่ต้องลินหยิบเลยเพื่อนถุงไม่ต้องซีนพาขึ้นที่สูงแบบไม่ต้องปีนลบไปดีไอสัตว์พวกเอื้อนเป็นเสี่ยวออกไปจากเลนทำเพลงเอาใจแว่นใสออโต้จูนพวกแม่งอย่างเลมยอดไปสิปีก่อนสไตล์มึงชั้นตำแด s ตเชมคิดว่าใหม่เรดบิ๊เขาทำมากกอนไอ้สั the เดซม ูไม่เที่ยวไปด่าคนอื่นว่าไม่ทาเงินจากเพลงไม่ใช่ฝ่ายทำไมกูไม่ใช่พระกูไม่ใช่เนนมึงคงคิดว่าหล่อถ้าไม่ได้พ่อมึงก็แค่เด่นไหนอะพวกกระจอกที่บอกจะ like, <อ>ไล่กูออกให้ไปจากเกมอ๋ <า S 2> อฮอตเหรอได้ข่ว่าช่วงนี้พวกนายนะฮอตเหรอฮอตเหรออยู่ท้ายแถวแล้วอยากขึ้นไปเป็นท็อปเหรอท็อปส์ Everybody try to be that hot เหรอฮอตเหรอไม่รู้จักก<อ>ันโต้ที่อยู่ในบล็อกเกอร์ฮอตเหรอได้ข่าวว่าช่วงนี้พวกนายนะฮอตเหรอฮอตเหรออยู่ท้ายแถวแล้วอยากขึ้นไปเป็นท็อปเหรอ Everybody try to be that hustler hotler ไม่รู้จักกันต่าที่อยู่ในพักกะคุยไอเฮียใหญ่พูดพูดไปแม่งก็เหนื่อยที่มึงทำมันไม่กูดด่าไปแม่งก็เปื่อยแม่งคงคิดว่ามันเท่กันไปเท่นแบบพเฮียเดี๋ยวก็เยอเดี๋ยวก็เย่ย่อกันลงไปเตี้เตี้ยคิดว่าหล่อเยอะแค่นี่มันเฮียะไรวะเนี่ยมึงเป็นเฮียะไรวะเนี่ยเคนเรารังกันว่ะไอ้น้องมึงมันแววนจังววะไอ้น้องอยากจะแทงจังว่ะไอ้น้องพวกมึงมันแก๊งสวะไอ้น้องโทรหาเพื่อนก็เอาแต่ฟ้องเล่นหูเล่นตาจังววะจะร้องเพื่อนไม่เน้นกู ครองมึงอาจจะเห็นกูเมาแต่พร้อมทำท่อดังทำพ่อเมือทำแล้วปังปังพ่อเมือสัดดันต่ำต่ำพ่อเมือทำให้คนดำทำพ่อเมือไฟเลี้ยวพังทำพ่อเมือโชว์พลังทำพ่อเมือไม่ยอมฟังคำพ่อเมือมึงไม่น้อมนำคำพ่อเมือฮอตเหรอได้ข่าวว่าช่วงนี้พวกนายน่ะฮอตเหรอฮอตเหรออยู่แถวแถวแล้วอยากขึ้นไปเป็นท็อปเหรอพ็อปส์เหรอ Everybody try to be that hustler ฮอตเหรอไม่รู้จักแก่เต้าที่อยู่ในบล็อกเหร ได้ข่าวว่าช่วงนี้พวกนายนะฮอตเหรอฮอตเหรอเดินกันไปกี่ช็อตพวกนายอ็ช็อตเหรอฮอตเหรอทำเป็นไม่รู้จักโดนกิบมาฟักเหรอช็อกเหรอไที่จวนในมือเมื่อกี้คือ